สวัสดีครับเพื่อนๆตะลุยไอเดีย Channel ครับ วันนี้ผมมีมีดนะครับจะมาแนะนำมีดใช้งานการเกษตรนะครับเป็นมีดใช้งานทั่วไปนะครับจะเป็นมีดทรงอีเหน็บนะครับเป็นมีดเหน็บไทยนี่แหละครับแต่ว่ามีดเหน็บของผมเนี่ยจะเป็นมีดเหน็บที่ท้องคมตื้นๆหน่อยนะครับท้องจะไม่โค้งโง้มเหมือนมีดสมัยแต่ก่อนนะครับ ซึ่งการออกแบบรูปทรงของใบมีดนะครับมันจะทำให้สอดคล้องกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับท้องคมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างมีดอีเหน็บกันเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ มีดอีเหน็บเหล็กแหนบ เหล็กแหนบแท้ๆเลยนะครับ ราคานะครับราคาเดิมนะครับราคาพิเศษสำหรับเพื่อนๆช่องตะลุยไอเดียนะครับ ราคา400 บาทเท่านั้นเองนะครับ400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่ครับ มีดเหน็บ เหล็กแหนบ สวยงาม ท้องคมตื้นๆหลังโค้งหน่อยๆรูปทรงคล้ายๆกับปลาฉลามเหมือนไหมครับเหมือนมากไหมปลาฉลามฉลามขาวฉลามดุนี่ ทรงนี้เลยนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ความยาวโดยประมาณเกือบทุกเล่มเลยนะครับทุกเล่มนะครับ ความยาวอยู่ที่11 นิ้วครึ่ง11 นิ้วครึ่งบวกลบกันนิดๆหน่อยๆนะครับบวกลบกันนิดๆหน่อยๆส่วนความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว 2.2 นิ้วนะครับ สันมีดคือตรงนี้นะครับ สันมีดตรงนี้ จะอยู่ประมาณ6 มิลนะครับ6 มิล แม่ ใช้งานเนี่ย น่าใช้งานนะครับ รูปทรงดีด้วยครับ ของเรานะครับ สินค้าของเรานะครับเราเปิดคมนะครับเปิดคมคือส่วนที่ขาวๆตรงนี้นะครับ ขาวๆตรงเนี้ย จากคมมีดขึ้นมาประมาณ 6-7 มิลนะครับ 6-7 มิลตรงเนี้ยเราจะไว้เต้านิดๆนะครับ ไว้เต้านิดๆเอาไว้อะไรครับเอาไว้ ลดแรงกระแทกนะครับซับแรงกระแทกเวลาเราฟันไม้เข้าไปปุ๊บไอตัวตรงเนี้ย ตัวเต้าตรงเนี้ย มันจะลดแรงกระแทก นะครับทำให้คมมีดของเราเนี่ยไม่หักไม่บิ่นง่ายนะครับ คมหวานๆเลยนะครับคมมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มนี้ครับ ความยาวของเล่มนี้นะครับ อยู่ที่ 11.2 นิ้วเห็นไหมครับบวกลบกันนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ 11 นิ้วครึ่งตอนนี้อยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับส่วนความกว้างเล่มนี้อยู่ที่ 2.1 นิ้ว 2.1 นิ้วหายไปแค่ 0.1 นะครับหายไปนิดเดียวนะครับส่วนสันเท่ากัน 6 มิลนะครับ ปลอกคอตรงนี้เป็นปลอกคอกันวาไนกันสนิมได้ดีในระดับหนึ่งนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนด้ามเป็นด้ามไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ใส่ด้ามด้วยคลั่งนะครับนี่ ใส่ใบมีดนะครับกับด้ามด้วยคลั่งดูเงาตรงนี้ครับดูเงาตรงนี้ ที่ล้นขึ้นมานี่คือรอยคลั่งนะครับเราใส่คลั่งจนล้นนะครับจนล้นดันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับคลั่งเต็มนะครับคลั่งเต็มด้าม นี่ครับ ถามว่าใช้งานไปนานๆจะมีเปอร์เซ็นต์หลุดไหม มีนะครับคือเราจะไม่โกหกเพื่อนๆนะครับ ใช้งานไปมันมีเปอร์เซ็นต์หลุดอยู่แล้วนะครับ แต่มันอาจจะหลุดช้าหรือหลุดยากนะครับไม่ว่าจะเป็นกาวอีพ็อกซี่ก็หลุดนะครับกาวอีพ็อกซี่ก็หลุด แต่อยู่ที่ว่า ลักษณะการใช้งานจะเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆฟันไม้ไปปุ๊บนะครับถ้ามันติดนะให้เรายกนะครับ ยกมีดขึ้นนะครับยกมีดขึ้นแต่ถ้าเพื่อนๆฟันปุ๊บแล้วสะบัดซ้ายขวาปุ๊บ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 นิดๆนะครับ แน่นอนครับเวลาเราทำไปนานๆนะครับตัวกันมีดกับตัวด้ามข้างด้านในเนี่ยมันจะค่อยๆหลวมทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ ต้องค่อยๆใช้งานกันไปนะครับฟันติดยกขึ้นฟันติดยกศอกขึ้นฟันติดยกศอกขึ้นฟันติดยกศอกลงก็ได้เพื่อให้ปลายมีดงัดขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ400 บาทเท่านั้นเองนะครับเหล็กแหนบ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับเรามีจำนวนเยอะมากเลยนะครับมีดเหน็บนะครับมีดอีเหน็บเหล็กแหนบนะครับรูปทรงสวยทรงปลาฉลามสวยมากนะครับ ก็ไซส์มาตรฐานเลยนะครับ11ไม่เกิน11 นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ สนใจทักทายมาได้เล่มละ400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ